เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มา เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว มา มา มากินข้าวแลง เลิกงานแล้วกินข้าว หิวเด้อนี่ มื้อนี้ตำข้าวปุ้น ตำซั่ว กับเอ็นแก้ว เอ็นแก้วต้มเปื่อยๆ เนี่ย นุ่มนับ นุ่มนับดีนะ เอ็นแก้ว เอ็นแก้วต้มเปื่อยๆ กินแล้วครับ ตำข้าวปุ้น นุ่มนับ นุ่มนับดีฮะ เด้งดึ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 ง เข้าท่า เข้าท่า ฮ้อนอยู่ก็เอาเฮ็ดงานก็ได้ ฮ้อนซุมื้อซุเว็น แดดแฮง แต่มื้อนั้นดีแน่มื้อนี้ ฝนแฮง ฝนตกปล่อยๆ ตอนนี้ ตกก็ตกตอนที่เลิกงานแล้ว ตอนเฮ็ดงานบ่ตกนะ ตกตอนที่เลิกงาน 4 โมงกว่าแล้ว กินน้ำก่อน แห้ง แซ่บขนาดเด้อ ตำข้าวปุ้นเนี่ย ยั่วๆ ขนาดเด้อ เอ็นแก้ว มันจะมีความนุ่ม นุ่มนับ นุ่มนับ นุ่มนับอยู่ในปากอะ เปื่อยคักเลย ซื้อมาจากตลาด มาเด้อครับ มาเด้อ สิเผ็ดๆ หน่อยนะ ตำข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง ตำหยังต้องกินแบบเผ็ดๆ นะ ถ้าบ่กินแบบเผ็ดๆ มันบ่แซ่บ ถ้าตำจืดๆ นี่มันสิแบบ รสชาติมันสิ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ข้อยมักแบบเผ็ดๆ เนี่ยจักหน่อย เผ็ดกลางๆ หรือเผ็ดปลาย อร่อย นุ่มๆ ดึงๆ ดึงๆ มันมีความนุ่ม ความหวานอยู่ในปาก เด้งดึงๆ ดึงๆ อ่ะ เข้าท่า เข้าท่า คัก สุดยอด บ่ต้องสืบ กินหยังก็แซ่บวะ คันเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ อ่ะ นี่ม้วนเส้นขนมจีนพร้อม จิ้มเอ็น มันมีความหวาน ความนุ่ม ความหนืดๆ นะ เอ็นแก้วเนี่ย แซ่บนะ ย่ำไปเลยสิ กรุบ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 อยู่ในปากนะ มันสุดยอดนะ ข้าวเหนียวซื้อมาห่อเดียวมื้อนี้ เพราะว่า ปกติกินสองห่ออะ แต่มื้อนี้มันมีข้าวปุ้นไง ตำข้าวปุ้นกับเอ็นแก้วเนี่ย ข้าวปุ้นกับเอ็นแก้วเนี่ย อิ่มแล้วเนี่ย ก็ข้าวเหนียวห่อนึง พอดี พอดีแซ่บ ตอนกลางเว็นกะถ่ายแมคโคร ถ่ายเครื่องจักรนะ ถ่ายไวโบ มาให้เบิ่ง ห้องข้อยเน็ตบ่ค่อยดีไหม เวลาเน็ตมัน แต่บ่บอกดอกของหยังนะ คือเสื้อ สีคือเสื้อนี่แหละ <laughs> ห้องมันอับอะ ห้องมันอับ ทีนี้มันบ่มีนั่นน่ะ แต่มันมีหน้าต่างมีหยังอยู่นะ แต่มันเป็นตึกรอบๆ เลย รอบข้างเลย มันคือห้องมันอับ มันเลยเน็ตบ่ค่อยดีไหม มันแข็งนะ แข็งตัวนี้ บ่ไหว แข็งเมื่อกี้ มันเป็นเอ็นที่ติดกับนั่นน่ะ มันเลยแข็งๆ อ่ะ เป็นส่วนของไอ้นั่นน่ะ จักส่วนของใดของมันเนาะ <laughs> สุดยอด เอ็นแก้ว ข้อยมักๆ นะ มันยำกึดๆ ดีไหม มันมีความนุ่มหนืดๆ หนืดๆ ในปากอะ แล้วยำแล้วมันปึ๊บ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  มันมัน สุดยอด มีพอมีละ อิ่มแล้ว กินแค่อิ่มพอ กินหลายสิแน่นท้อง ท้องไส้ยังบ่ดีอยู่ช่วงนี้ กรดไหลย้อนเริ่มมา กรดไหลย้อนเริ่มถามหา เฒ่าแล้ว โอเคนะครับ ได้ละ อิ่มแล้ว ซุมเจ้าได้หยังกินเนาะ ซุมเจ้าเนาะ มีแนวแซ่บๆ กินบ่ ทางไปเบิ่งแหน่ เพื่อที่ได้เฮ็ดกินนำไหม พอเห็นปุ๊บเลย เอ้ย คืออยากกินอันนี้ เพื่อที่เฮ็ดกินนำอ่ะ เอาละครับ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละ อิ่มแล้ว บ่ไหวแล้ว แน่นท้อง ท้องสิแตกก่อน สวัสดีครับผม